เลยครับ
No ครับ
ให้พี่ฟิล์มให้พี่หมานะ
โอ้ย no โอ้ย no ไปจ้ะโอ้ย
เมาผม
no
หลุยดิอาสมาเห็นแล้ว
บึม บึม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 อุ้ยโปรตุเกสโอ้โหฮะ
คลิกร้องขาย
ลาฟาอุ้ย
เต้เน่พี่
สวัสดีครับ อยู่กับผมเจมสลิกอีกแล้ว ในกิจกรรมดีกิจกรรมเดิม Token Collection 22 UCL บวก 8 นะจ๊ะ
ว้าว
ขอให้เปิดตัวได้ดีๆ
ก็ กิจกรรมส่งท้ายคาร์ด 22 UCL ก่อนที่จะเป็น Limited ในวันที่ 29 ในเดือนนี้นะ คือหมดเดือนนี้ 22 UCL จะไม่สามารถเปิดได้แล้วนะครับ โอ้ย โอ้ย no มาดิครับ
เติมเพิ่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 ม
เอ้ยเติมเพิ่มไม่มีหรอกเพิ่มเติมอ่ะ อันนี้ละ
เอาสองดาวไปเลย <chuckles>
มันดูดิ
อย่ารีบใช้คาถา
มันต้
ตัดปัญหา
องมาเอามาช่วยนิดนึงอ่ะไม่งั้นมันไม่ออกไง การ์ดเงินครับจากมากไปน้อยตอนนี้เรามี640อาตีไป640เรามาดูกันว่า 10,000 บาทเราจะได้เท่าไหร่นะครับ เราต้องใช้คณิตคิดไวครับ 170,000ครับ 170,000
ว้าว
พี่รับดูทีมมาดูทีม20นะครับ46ใบไปก่อนเลยครับ วันนี้จะได้เปลี่ยนคอนเซปต์ช่องมาดูอ๋อเดี๋ยวรอมาดูกัน
ตั้งรับดีอาร์ 100K ครับ 5,595
ดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับ อุ้ยไฟมาครับ
ดีครับพี่เจมส์จิมาแล้ว
น่าจะคิมมิดวะคิมมิดโนโตะวะ
มีพริกกับน้ำตาลแล้วครับมะม่วงพร้อมตอนนี้รอแค่เกลือ
อุ้ยคายกุนโดกันครับ
โอ้
โอ้ยขอบคุณครับ
เกลือ กับบีที
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับ5ซะหน่อยนะครับ
เอาการ์ด PY เราเปิดไปแล้วเหรอ
การที่วายยัง top 10ยัง อันนี้ก็บอกอุ้ยไฟมาครับเบลเยียม ST ฮะ ชาดิคาเทเลเล่เหรอ17,000ครับช่วงนี้กำลังฟอร์มดีกับอตาลันต้าเลยนะขอสักหน่อยขอสักหน่อยขอหน่อยขอที่ละใบ ไม่ลีลาแต่ขอที่ละใบนะ ไปครับ let's go โบ โอ้ไฟมา
ไลฟ์สกอตคุณสกอต
อิตาลี
คิวแรกครับ
ฮะ บักโจ้เหรอ
อืม
เฮ้ยบักโจ้โอเคอยู่นะ 13,000แหมตอนแรกคิดว่าราคาเยอะกว่านี้ The Ghost เรื่องไหนน่าฟังเหรอมีอะไรนะเนติมานิติมาอะไรเงี้ยที่มาเป็นแล้วก็มีเพื่อเธอช่วงนี้ที่มาแรงๆนะ ไป ก็ R9 ดิ R9 เหลือ R9 ที่ยังไม่ได้ขาด R เดียวบราซิลอังกฤษจบกัน CF
ชาลตัน
ลูนี่ ชาตันเหรอ
แพง
บ๊อบบี้โอ้โหลูนี่
อ๋อนึกว่าชาลตัน
โถเอ้ย ดีพี่เจมส์ Happy Valentine Happy Valentine Day นะครับทุกคนใครมีคู่ก็ขอให้มีความสุขนะใครไม่มีคู่ก็ขอให้มีความสุขกับเพื่อนแล้วกันนะครับนะ
ได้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  ผมติดเป้งอยู่ครับเอ้ยติดตาม
ติดเป้ง ติดตามสิสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนดูทั้งสองช่องทางนะจ๊ะใครที่เข้ามาดูครั้งแรกฝากติดตามช่อง jameslick ไว้ด้วยนะครับเนี่ยไปกันแบบเผลอๆรวยไม่รวยดูที่ธงชาติครับจะหมู่หรือจ่าไปครับไฟมา โอ้โห เฮ้ย ซอนนี่แพงปะวะ โอ้โห กูคิดว่าแพง
เอ็มบัปเป้ ครับติดตามแล้วครับ
นี่เจมส์ลิกนะครับผม ติดตามนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมไปครับผม ไปมันไฟอยู่แล้วอ่ะใบเนี้ย
ถ้าเหมือนโอนาน่าเซฟก็นัดเจอวิลล่า
ไปครับไฟมา ฮึบโอ้โหอียิปต์โมฮัมเหม็ดซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่ามันแพงมาแพงไหมจ๊ะซาร่า65,000โอเค ใบแรกมาก็หง่อยๆแล้ว
อันนี้ต้องเปิด3ใบ
อ่ะเกมลิกเปิด2อ่ะมา
ใบนี้มันเค็ม
รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจ BTB ครับไฟมา
วันนี้คนดูเยอะมากพี่เจม
รู้เอ้ย โอ้โห สเปนอูไลท์อีกแล้วใช่ไหม อูไลท์อีกแล้วครับ
กินเหล้า
555
เปเลกินี่ฮะอูไลท์นี่กิจกรรมนี้มา2ใบแล้วสวัสดีครับลีโอ ว่าอย่างหลังวะน้องชาย <laughs> ไปครับ จนมาเห็นกับตา จนพระใจมาเจ็บ UCL ไฟมา UCL ครับ อาร์เจนตินา ใครวะเนี่ย คอเรอาครับ ถ้ามันเป็น RW มานะมึงเอ้ยกูบอกเลยบันเทิงครับ ยากอะไรครับไล่เจมลิกอยู่บ้านนะเอาคนอื่นอะไรอ่ะเปิดแบบทีเผลอไปครับ โอ้ยโนอุ้ยโอ้โห UCL อ่ะไฟมาครับ UCL
จัดไปครับอูไลอีกตัว
โอ้โหโคลัมเบีย LW เฮ้ยดีอาร์ตบวก8ดีอาร์ตบวก8ก่อนดีอาร์ตโอ้โหหลุยดีอาร์ต
อะไรอะไร
โอ้หลุยดีอาร์ตครับบวก6มา
พี่เคยดูเม็ดเน็ตไหม
UCL ในเว็บเด้งแล้วครับพลัง125มาครับด้วยพลังลูกรัก GM ขอให้สถิตใบนี้125 Let's go bro ดูข้างหลังครับเดี๋ยวเราดูข้างหลังปี เฮ้ยไม่เห็นนะเฮ้ยมัน เฮ้ย
กันให้ครับ
โอ้โห กูถามจริงเพื่อน
โอ้โห ไวรัน
แล้ว โอแน่ พี่เคยดูไมเม็ดเน็ตไหม เทนฮากบวก8
โอ้โห23ฮีโร่มาแต่กูไม่เอาใบนี้
เป็นลูกรัก
ไม่เอา
เลยครับ
โนครับ
ให้พี่ฟิล์มช่วยหานักเตะ
โอ้ยโนโอ้ยโนไปจ้ะโอ้ยโน
เมาเสียง หลุยดิอาสมาเห็นแล้ว
บึม บึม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 โอ้ยโปรตุเกสโอ้โหฮะ
ใส่คลิกแล้วขาย
ลาฟาอุ้ย
เป้เน่พี่ลีลา
เดี๋ยวนะ ตรงกลางเหรอ
โอตาโอ้โห
5,555เน้นน้ำตาไม่เน้นกำไร นี่ครับเจมปรับเดทเกลือครับ โอเคครับ หลังเก ว่ามา ไป ฮาแลนด์ ตึงจักไอโอดีนเต็มๆ
รอบที่แล้วอินเตอร์ไมอามี่
ที่ริงบังตา
รอบนี้อัลนาเซอร์
5,555 สะใจวะ
เฮ้ย ใครสะใจวะ เฮ้ย
555,555 สภาพ
สภาพ